นี่คือรายการชวนเตี๋ยวครับรายการที่คนรักเส้นอย่างผมเนี่ยจะชวนเพื่อนๆมาลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวไทยกันถ้าเป็นอนุสาวรีย์ต้องคนนี้เท่านั้นครับแนตตี้เสือร้องไห้ครับ
เล็ก
น้ำตกเนื้อ
น้ำตก
ชามเดียวไหม
เนื้อ เบิ้ลเลย
กี่เบิ้ล
เบิ้ลเลย สิบห้าบาทปกติกินกี่ชาม
สิบ
ก็เยอะเยอะโอ้นี่ก็เยอะเกิน
ห้าห้าวันห้ามื้อหนึ่ง
เขาบอก standard ของผมเนี่ยคือสี่
อ่า
เออ
อ่างั้นคุณสองนะเอาผมเอาเล็ก
อ่ะ เล็ก
จดตามนี้นะเล็กตก
ตก
เนื้อ
เนื้อ
ชิ้นสดเปื่อย
ชิ้นสดเปื่อย
เออ
ทำไม
ไม่กินเครื่องใน
อ่ากำลังคิดอยู่ว่าเออเขียนว่าไม่กินเครื่องในไม่เอาเครื่องในง่ายกว่าไหม
แต่กูบางทีเขาชอบแบบเหมือนบางทีเขาชอบแบบชิ้นอย่างเดียวกับสดไม่มีเปื่อย
อ่าอ่าอันนี้คือ
อ่ะบอกให้ครบก่อนจะได้สบายใจ
ระบุไปเลยระบุไปเลย
โทษนะจ๊ะนี่ ลายมือสวยนะเราอ่ะ
ไม่ <laughs> ผมไม่สวย
เฮ้ยสวยลายมือสวย
ผมไม่สวย
นี่ลายมือสวยลายมือสวยไหมจ๊ะคนนี้
<laughs>
ก็พอไปได้อยู่
นี่
คุณผ่าน
อันนี้เป็นคำชม
นี่ผมไม่ไม่มีทางเลยผมทำไม่ได้เลยอยู่นะแป๊บแดดเขียนเมื่อกี้เขียนไม่มืออะไร
มือซ้าย
เล่นกีตาร์
มือขวา
วันนี้จะปาจะปาเบสบอล
ครับ
อ่ะวันนี้เอาลูกเบสบอลไปหนึ่งลูกอ่ะอ่ะลูกเบสบอลอ่ะลูกเบสบอลปามือไหนปา
เอางี้ มันเหมือนต้องเป็นขวา แต่เวลาเขียนมือซ้าย
แล้วทำไมเขียนแต่เขียนหนังสือมือซ้าย
น่าจะเขียนตามแม่
แม่
เออแม่เป็นคนเขียนมือซ้าย แล้วตอนเด็กๆอ่ะแม่พยายามจับเขียนมือขวาแต่ว่าเราเห็นว่าแม่เขียนมือซ้ายมั้งเราก็เลยพยายามจะเขียนมือซ้ายเหมือนแม่อันนี้แม่เล่าให้ฟัง คือแม่บอกพยายามจับเขียนมือขวาแล้วแต่ลูกมันดื้อมันจะเอาเอาเหมือนแม่อะไรเงี้ยก็เลยติดมือซ้าย
ก็เอามือซ้าย ไม่ได้มาอนุสาวรีย์นานมากเชื่อป่ะไอ้ที่มานั่งกินแบบเนี้ย นาน
เหมือนเมื่อก่อนนะเวลาเรามากันนะมันจะต้องมาจะเกิดการ challenge กันก่อนว่าแบบเอ้ยไปแข่งกันว่าได้เยอะได้น้อยอะไรเงี้ยวัยรุ่นมันไม่มีอะไรเออแค่นั้น
เออเออ มันแค่นั้นเมื่อก่อนกี่บาท สิบบาทป่ะแปดบาท
อาจจะแปดบาทด้วยซ้ำไปเออ
แปดบาทตอนนี้สิบห้าบาทละ
อายุนี้ถือว่าถูกนะ
ถือว่าถูกถือว่าถูก
ถูกมากเลย
แล้วเวลากินต้องมานั่งกินริมคลองแบบนี้ด้วยนะ
แล้วพอมันมีคำว่าอนุสาวรีย์เข้ามาเกี่ยวมันเหมือนแบบบวกพลังอ่ะ
โหพลัง
เออแบบไม่รู้ว่าทำไม
หืม ความน้ำตกนี่ข้นแบบข้นข้นข้น
คือพอมันเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่อ่ะตัวเส้นอ่ะมันจับกับน้ำซุปได้เยอะกว่าทำให้เราได้ไปกินน้ำซุปได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่าอยู่ดีๆเขาบอกว่าจะมีการเอาเลือดใส่เป็นน้ำซุปนั้นว่ามันจะอร่อยปะถ้าคิดแบบเราเป็นคนแบบเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมนี้มาก่อนอ่ะ
คิดไม่ออกเลยต้องบอกว่าคิดภาพไม่ออกด้วยว่าจะใส่เลือดลงไปทำไมก่อนมันเป็นวัฒนธรรมที่แปลกประหลาดเว้ยแต่ว่าด้วยความที่เรากินตั้งแต่ที่เราไม่รู้มาก่อนว่าข้างในมันคือเลือดเราคือว่าเอ้ยน้ำตกคือแบบก๋วยเตี๋ยวเรือคือมันมาจากเรือเว้ยก็เลยเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือความรู้มันเมื่อก่อนมันมีแค่นั้นนะรู้แค่ว่ามันจะมาแบบข้นๆมันจะต้องสีดำถึงเรียกว่าน้ำตก
อืม อ๋อ น้ำดำคือน้ำตก
อืม
แล้วเมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าน้ำตกแปลว่าใส่เลือด
วันที่ไปดูเขาทำ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบกว่าแล้วมหาลัยแล้ว
ตอนที่คุณเห็นภาพคุณเห็นภาพเป็นอะไรหม้อมีเลือดขวดมีเลือดคุณเห็นภาพเป็นอะไร
เป็นหม้อตักมาปื๊ดแล้วก็ไปแกว่งๆในน้ำก่อน
ใช่ป่ะแกว่งในน้ำก่อน
เออ อ่าให้มันสุก
นั่นคือวิธีการเลยนะ
อืม
ที่ถูกต้อง
แต่จริงวัฒนธรรมกินเลือดมันก็มีมาแต่แรกป่ะเกาเหลาเลือดหมูอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่เราโตมากับการกินเลือดอยู่แล้วป่ะ
อืม อืม
เลือดหมูเลือดเป็ดเลือดอะไรกินหมดอะ
ก็เด็กๆเราเห็นเป็นเลือดอะแต่ว่าเวลาเรากินมันเหมือนเป็นเจลลี่มันเออก็เลยไม่ถึงกลัวอะไรนะ
เจลลี่ ข้าวมันไก่ก็มีเลือด
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีเลือด
อ่าเออ
ต้มเลือดหมูก็มีเลือด
อ่า
ทุกอย่างมีเลือดหมด
และอย่างที่ชอบของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคือแบบแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันคือด้วยปริมาณของเลือดด้วยวิธีการต้มด้วยและวิธีการปรุงด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ละร้านอะมันจะมี
อืม
default รสชาติที่ไม่เหมือนกัน
อืม
base จะคล้ายๆกันแต่ตอนปรุงอะรสมือตรงนี้วัดกันว่าเราจะแบบจะชอบร้านไหนเป็นพิเศษ
อืม จริงเอ๊ะ กลับมุกได้ไหม
กากหมูที่นี่ดูดี
โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวนะ
กากหมูที่นี่ดีว่ะ
ดี
คือ บางที่ก็จะให้มาแบบเป็นชิ้นๆชิ้นใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าอันนี้คือแบบมันจะมี
เออ
part ที่แบบเขาแตกๆทำให้บี้ๆมาแล้วนิดนึงอ่ะมันก็ก็จะดีนะไม่ต้องมาบี้เอง
อืม อืม แอบเห็นนะมียาลูกชิ้นมาย้ายช่วยเหรอ
จริงๆต้องจริงๆต้องเทเลยแหละ
โอ้โห
คลาสสิก
นี่คนเขาทำเป็นวิธีการเทต่อฉลาดมากดูชามที่สองผมน้ำซุปหมดแล้ว
ครับ มันต้องต่อไปเรื่อยๆเว้ย
ดื่มไปเรื่อยๆอันนี้
ส่งต่อ
ดื่มไปเรื่อยๆ
เออ
ลองหมูบ้างดีกว่า อืม
อืม
อร่อยสามคำสี่คำหมด
ถ้าไซส์นี้นะ อืม ห้านี่คือกำลังดี
อืม
ตอนแรกว่าสี่ไม่ตอนนี้ต้องห้าแล้ว
อีกสักขบวนดีไหม
อืม
สั่งเลยได้ไหมจ๊ะ
ได้
อยากได้เนื้อสดอย่างเดียวอะ
ได้
เล็กน้ำตกเนื้อสดกับใหญ่น้ำตกเนื้อสดเออ
งั้นผมขอลองเป็นแบบ พิเศษได้ไหมครับ
ได้
เส้นเล็กเนื้อพิเศษ
อ่า
เอาเนื้ออย่างเดียว
เนื้ออย่างเดียวเลยจ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เฮ้ยสามสิบบาทนี่ราคาโอเคนะชามนี้อิ่มแน่นอนถ้ากินปกติเนาะใช่ไหม
อืม ดีไม่ดีพิเศษชามหนึ่งนี่ก็ก็อยู่เหมือนกันนะ
อยู่เออว่าแต่ นี่ เดี๋ยวนี้ผมไม่กล้าด่าคนซุ่มซ่ามมานะ
<laughs> ยิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องระวังเป็นพิเศษนะ
เออเป็นส่วนไหนต้องมีอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะ
ก็แบบ จะเป็นจุดๆแล้วแบบ มันไม่ใช่ทำหกนะคือแบบมันกระเด็นนิดนึงแต่ว่านิดนึงเราก็เห็นแล้วอะ
ใช่จุดที่ทำให้เอ่อ สงสารภรรยานิดหนึ่ง ครับผม
คุณลองอย่างนี้เวลากินอะ
อืม
นั่งห่างๆอย่างเงี้ยสังเกตว่าผมจะนั่งห่างหน่อยแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าเยอะขึ้น
ไงนั่งเงี้ยเหรอ
อืม
ลองไง
เหมือนห่างๆแล้วโน้มเข้าไปกิน
มองเข้าไป
อืมเพราะว่าถ้าคุณกินอย่างเงี้ย มันมันกระเด็นโดนแน่นอน
อย่างเช่นสมมติจะกินก็ อย่างนี้
ก็โน้มตัวเข้าไปหน่อยอืม
แล้วก็
อืม อย่างน้อยถ้าเวลาหกอ่ะมันจะหกที่กางเกง
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นรอยอย่างนี้ไม่เป็นปัญหาผมจะเข้าห้องน้ำครับ แล้วก็เอาน้ำมาป้ายๆหรือเอาสบู่ในห้องน้ำสาธารณะก็ได้มาป้ายๆแล้วขัด
เพราะเป็นคนรักความสะอาด
ๆเดี๋ยวเมียบ่น จัดการให้เรียบร้อยเพราะบางทีเดี๋ยวบางทีเราเล่นดนตรีด้วยไงถ้ามันนั้นมีโชว์เนี้ยขัดขัดให้เรียบร้อยหน่อยแล้วถ้ารอยมันไม่ได้ฝังมากมันลึกมากอ่ะมันซักเหงาง่ายเราก็ทำความสะอาดออกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืมอืม เออ แต่ยื่นแบบนี้ดีว่ะ
แต่กินนานๆเราจะปวดหลังนะ
เออได้แค่ปวดหลัง แต่จะบอกว่าปวดหลังจากการโน้มตัวดีกว่าปวดหลังจากการโดนไล่ไปนอนหน้าห้อง
ผมนึกว่าคุณจะบอกว่าปวดหลังดีกว่าทนฟังเมียบ่นจนปวดหู
ไม่ไม่ครับผมชอบครับเสียง
อ๋อโอเค
เสียงพูดของอิงเหมือนเสียงสวรรค์
อ่านางฟ้า
เหมือนนางฟ้ากำลังสวดมนต์ให้ผมทุกวัน
ครับผมสวดมนต์ค่อนข้างรุนแรง
เออเป็นนางฟ้าสวดมนต์สายเฮฟวี่เมทัล แต่แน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 ่
ระวังหน่อยได้ไหมก็คือเป็นห่วงแหละแหม
เป็นห่วงอีกสองชามไหม
ได้
เบิ้ล
โปรแบคเซเว่นยอดขายอันดับหนึ่งในร้านขายยา และใหม่ โปรแบค Bioactive Capsule มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา